สวัสดีครับ ครั้งนี้เราก็จะมารีวิว Bakuretsu Gattai Gangimaru ครั้งนี้เราก็มาอยู่กับ Plamodel จากค่าย DIGMODEL นะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวละครหุ่นยนต์ original ของค่ายเขานะครับ โดยจะมีชื่อว่า Bakuretsu Gattai Gangimaru นั่นเองนะครับ art หน้ากล่องเนี่ยก็ทำออกมาสวยมากเลยนะครับ ก็จะเป็นภาพของตัวกังกิมารุทั้งตอนรวมร่าง แล้วก็ตอนที่เป็นมอเตอร์ไซค์ทั้ง 5 คันกำลังพุ่งออกมาจากระเบิดนะครับ ซึ่งล่าสุดที่ผมไปงาน Wonder Festival ฤดูหนาวมาเนี่ย ก็เห็นบูธของทางค่ายเขาประกาศว่าตัวต่อไปจะเป็นเรือ 5 ลำรวมร่างกันนะฮะ ถือว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้มาลองเล่นตัวนี้กันดูนะครับว่าจะโอเคหรือเปล่า ถ้าโอเคก็โดนตัวต่อไปอีกนะครับ ส่วนด้านข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีโลโก้ Bakuretsu Gattai Gangimaru แล้วก็มีรูปทั้งหมดมอเตอร์ไซค์5คัน แล้วก็รูปทั้งตอนที่รวมร่างเป็นหุ่นยนต์ให้ดูนะครับ ส่วนด้านหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีอธิบายเป็นเนื้อเรื่องย่อของกังกิมารุนะครับ แล้วก็จะมีให้ดูว่าแผงข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ประกอบเสร็จก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์5คันแบบนี้ ส่วนด้านข้างกล่องอีกข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีให้ดูว่าสามารถรวมร่างเป็นแบบอื่นๆ ที่ไม่ใช่หุ่นยนต์ได้ด้วยนะฮะสำหรับแพ็กเกจก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปแกะดูแผงข้างในคร่าวๆกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง เมื่อแกะออกมาจากกล่องเราก็จะมีแผงอยู่ทั้งหมดประมาณนี้นะครับ มีปริมาณไม่เยอะมากนะครับ เดี๋ยวลองไปดูคร่าวๆทีละแผง มาเริ่มดูที่แผงนี้นะครับเขาลงสีเงินมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนแผงนี้ก็จะเป็น clear part ในส่วนล้อนะครับ ก็ทำมาค่อนข้างสวยอยู่เหมือนกันนะฮะ ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นช่วงตัวรถนะครับ ก็จะเห็นว่าเขาลงสีแล้วก็สกรีนลายมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น clear part ที่น่าจะเป็นส่วนกระจกของรถนะครับ ก็ทำออกมาสวยมากเลยนะครับ ดูมีมิติมากเลย แล้วพวกนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนท้ายรถนะครับเขาก็ลงสีแล้วก็สกรีนลายมาให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะฮะสำหรับแผงคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าหลังจากประกอบเสร็จแล้วจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะออกมาเป็นมอเตอร์ไซค์5คันตามนี้นะฮะ เป็นโมที่มีขนาดค่อนข้างเล็กพอสมควรเลยนะฮะ ซึ่งดีไซน์เนี่ยก็จะมีแค่คันตรงกลางที่เป็นคอของหุ่นที่จะต่างจากคันอื่นนะฮะ แต่คันที่เป็นแขนกับเป็นขาเนี่ยดีไซน์จะเหมือนกันอย่างละคู่นะครับ เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดใกล้ๆกันนะครับ มาเริ่มดูคันที่จะเป็นคอของหุ่นนะฮะ สีที่เห็นทั้งคันเนี่ยคือลงสีมาให้เรียบร้อยแล้วหมดเลยนะฮะ ไม่ต้องติดสติกเกอร์เลย ส่วน part ล้อก็จะเป็น clear part แบบนี้นะฮะ แล้วล้อก็หมุนได้ สามารถเอาไปไถเล่นได้แบบนี้ถัดมาก็มาดูที่คันที่จะเป็นแขนทั้งสองข้างนะครับ ซึ่งดีไซน์ทั้งสองคันเนี่ยก็จะเหมือนกันนะฮะ สีของลายทั้งหมดเนี่ยเขาลงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เหมือนกับคันที่เป็นคอเลย จุดที่ผมชอบของคันนี้นะครับก็คือ clear part ตรงนี้ด้านในเขาจะทำ detail ที่เป็นเหมือนกับเครื่องยนต์ด้านในมาด้วยนะครับ ก็จะทำให้ part ตรงนี้มันดูมีมิติ แล้วก็ได้อารมณ์เหมือนเป็นหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าล้อสามารถหมุนได้ทั้งข้างหน้าข้างหลังเหมือนกัน ถัดมาก็เป็นคันคู่ที่จะเป็นขานะฮะ ดีไซน์ก็จะเหมือนกันทั้งสองคัน ซึ่งจุดเด่นของคันนี้เนี่ยน่าจะอยู่ตรงสีทองหน้ารถนี่นะครับที่จะเป็น clear part แล้วเขาก็ทำ detail มาด้านในทำให้มันดูมีมิติสวยมากเลยนะฮะ แล้วก็จะพิเศษกว่าคันอื่นตรงที่ส่วนด้านหน้านี่จะสามารถยกขึ้นมาได้แบบนี้นะฮะสำหรับ option part ที่ให้มานะครับก็จะมี figure คนขับ 1 คน ซึ่งตัว figure คนขับเนี่ยก็สามารถเอาไปขี่ได้ทั้งคันที่เป็นคอ คันที่เป็นแขน และคันที่เป็นขา ซึ่งแน่นอนว่าเขาให้ figure คนมาแค่ตัวเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้มีคนขับทั้ง 5 คันเนี่ยก็ต้องไปเบิ้ลมา 5 กล่องนะครับ ดาบยาว 1 คู่ ปืน 1 คู่ คุไน 1 คู่ จอยสำหรับเอาไว้ต่อแบบ custom 2 คู่ ถัดไปนะครับก็จะเป็นกิมมิคหลักนั่นก็คือการรวมร่างเป็นโหมดหุ่นยนต์นั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการรวมร่างก็ไม่ยากเลยนะครับ ขั้นแรกก็มาเริ่มกันที่คันที่เป็นคอนะฮะ ให้พลิกไปข้างใต้ กด part ล้อหน้าให้ลงมาแบบนี้ จากนั้นกางจอยแขนขาที่อยู่ข้างบนกับข้างล่างออกมา แล้วก็นำคันที่เป็นขามาติดเข้าไปที่ขาทั้งสองข้าง ส่วนคันที่เป็นแขนก็มาติดที่หัวไหล่ด้านบน แบบนี้ สุดท้ายพับตรงหน้ารถลงไปแบบนี้ก็จะกลายเป็นหัวนะฮะ เท่านี้ก็จะรวมร่างเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ถือว่าเป็นกิมมิครวมร่างที่ง่ายมากเลยนะฮะ แต่ว่าร่างหุ่นนี่มันก็ออกมาดูเท่ผิดคาดเลยนะครับ แต่เรามาดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมจุดขยับกันครับ มาเริ่มดูที่ส่วนหัวนะครับ ก็จะเป็นหัวรถที่พับไปเฉยๆเลยนะฮะ แล้วก็จะไม่ได้มีจุดขยับอะไรนะฮะ ส่วนช่วงหัวไหล่นะครับก็จะยกไปข้างหน้าข้างหลังได้ 360 แบบนี้ แล้วก็ยกขึ้นด้านข้างได้ถึงขนาดนี้ ต้นแขนไปซ้ายไปขวาได้ 360 แบบนี้ แล้วจะเห็นว่าจะมีพวกรูพวกนี้นะฮะ ซึ่งรูพวกนี้เนี่ยสามารถเอาพวก part อาวุธมาติดเข้าไปได้ ซึ่งก็จะสามารถติดได้ทุกจุดเลยนะครับที่เป็นรูแบบนี้ แล้วแต่เราชอบเลย ส่วนข้อศอกก็จะเป็น single joint นะครับ สามารถงอได้ถึงขนาดนี้ แล้วส่วนข้อมือที่เป็นล้อหน้าทั้งดุ้นเนี่ยนะครับ ก็จะหมุนไปซ้ายไปขวาได้ 360 แบบนี้ รู้สึกน่าเสียดายนิดนึงนะครับที่ช่วงลำตัวเนี่ยขยับไม่ได้เลย อย่างน้อยน่าจะทำมาให้งอได้สักนิดนึงนะครับ มองจากด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ พวกล้อที่เป็น clear part เนี่ยก็ช่วยทำให้ตัวโมดูสวยขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ส่วนช่วงต้นขาก็จะยกไปข้างหน้าข้างหลังได้ 360 แล้วก็ยกขึ้นด้านข้างได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาได้ 360 แบบนี้ ส่วนหัวเข่าก็จะเป็น single joint นะครับ สามารถงอได้ถึงขนาดนี้ เทียบขนาดกับ robot ทามาชิกันดั้มก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ ถึงแม้จะรวมร่างแล้วเนี่ย แต่ขนาดก็ค่อนข้างเล็กนะครับ ตัวยังสูงไม่ถึงเอวของกันดั้มเลยนะครับ จะอยู่ที่ประมาณต้นขา ลอง pose ท่า superhero landing ดูจะได้แบบนี้นะฮะ ให้อารมณ์เหมือนกับว่ารวมร่างเสร็จแล้วกระโดดลงมา ซึ่งตัวโมก็สามารถ pose ออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ ถึงแม้ลูกเล่นจะเรียบง่ายนะครับ แต่ว่าจุดขยับถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ ลองติดดาบลงไปทั้งสองมือก็จะได้แบบนี้นะฮะ ออกมาเท่อยู่เหมือนกันนะครับ และอีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกค่อนข้างประทับใจนะครับ ก็คือถึงแม้ว่าดีไซน์ของเขาเท้าจะเป็นล้อทั้งสองข้าง แต่ก็ยังสามารถทรงตัวยืนได้ด้วยตัวเองแบบนี้นะครับ ไม่ต้องใช้ฐานเลย ลองมา pose ท่ากระโดดลอยกลางอากาศ แล้วก็ดาบคู่ไปติดที่มือข้างขวา ส่วนข้างซ้ายก็ติดปืนคู่ไปก็จะได้แบบนี้นะฮะ ด้วยกิมมิคที่เขาให้รูตามตัวมาสามารถติดอาวุธตรงไหนก็ได้ แล้วแต่เราจินตนาการด้วยเนี่ย ก็ช่วยให้สามารถเอามาเล่นเอามา custom ได้ ซึ่งจุดนี้ก็จะทำให้เอามาเล่นสนุกขึ้นนะ ลองติดคุไนเข้าไปที่มือดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ ยิ่งพอเอาดาบไปติดที่เอวแบบนี้แล้วด้วยเนี่ย ยิ่งให้อารมณ์ดูเหมือนกับเป็นนินจานะครับ เหมาะกับการถือคุไนมากๆ และด้วยกิมมิคของข้อต่อตามตัวที่สามารถสับเปลี่ยนได้นะฮะ อันนี้ผมก็ลองเอามาทำเป็นเหมือนมอเตอร์ไซค์ขาแมงมุมดูนะฮะ แล้วก็ลองเอา figure คนที่เขาให้มามาขี่ด้วยนะครับ ถือว่าออกมาค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ด้วยกิมมิคสับเปลี่ยนจอยพวกนี้เนี่ยก็จะสามารถทำให้เอามาประกอบรวมร่างเป็นแบบอื่นๆได้นอกจากหุ่นยนต์นะ ลองเอาทั้ง 5 คันมารวมเป็นโหมดรถดูจะได้แบบนี้นะ ดูแปลกตามากเลยนะครับ ยิ่งพอมีอาวุธมาติดข้างหน้าเยอะๆแบบนี้แล้วเนี่ยแอบทำให้นึกถึงคลัชเกียร์อยู่เหมือนกันนะครับ ลองสลับเอาคู่ที่เป็นแขนมาเป็นขา แล้วก็เอาคู่ที่เป็นขาไปเป็นแขนดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ ให้อารมณ์เหมือนกับว่าเปลี่ยนเป็นอีกโหมดหนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็เอา part คุไนเนี่ยมาติดที่ตรงหัวด้วยนะครับ ให้อารมณ์เหมือนเป็นเขา ก็ดูเท่ไปอีกแบบนะฮะ ใครซื้อไปแล้วมีไอเดียแบบไหนก็สามารถ custom ได้เองเลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับ Bakuretsu Gattai Gangimaru ตัวนี้ โดยส่วนตัวแล้วนะผมรู้สึกว่าค่อนข้างโอเคเลยนะฮะสำหรับของเล่นที่ตอนแรกซื้อมาแค่อยากลองเล่นขำๆดูเพราะเห็นมันแปลกดีนะฮะ แต่ว่าเขาก็ทำ detail แล้วก็ลูกเล่นเนี่ยออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ พวก detail ตามตัวเนี่ยสีทั้งหมดคือไม่ต้องติดสติกเกอร์เลยนะฮะ ลงสีมาให้เรียบร้อยแล้วหมดเลย แล้วพวกลูกเล่นในการ custom ต่อเป็นแบบไหนก็ได้เนี่ย อันนี้ก็ทำให้เล่นได้สนุกมากขึ้นไปอีกนะฮะ แถมพอเป็นร่างหุ่นเนี่ยจุดขยับก็ยังโอเคนะครับ เอามาจัดท่าได้ค่อนข้างจะเท่เลย โดยรวมนี่ถือว่าโอเคมากนะฮะสำหรับคะแนนผมขอให้ไปที่ 7 เต็ม 10 ครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์นี้ค่อนข้างดีเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าซื้อมาโดยที่ไม่ได้คาดหวังอะไรด้วยอยู่แล้วนะฮะ แต่งานที่ออกมาค่อนข้างจะผิดคาดเลย ตอนนี้ก็ต้องรอซื้อตัวต่อไปที่เขาจะออกมาในอนาคตเลยนะครับสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับ Bakuretsu Gattai Gangimaru ตัวนี้ ใครที่เคยเห็นแล้วรู้สึกสนใจ แต่ว่ายังไม่เคยซื้อมาเล่น หรือว่าใครที่ซื้อมาเล่นแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง หรือว่าอยากจะติชมรายการก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าชอบมากๆก็ยังสามารถกด Super Thanks เพื่อช่วย support ค่าน้ำค่าไฟให้กับช่องได้ด้วยนะครับ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่เสาร์หน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ